พูดถึงกระทงก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวพาไปดูกระทงที่เขาบอกว่าไฮเทคที่สุดนะเป็นซุปเปอร์กระทงไฮเทคนะครับวันนี้เขาเปิดตัวโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับนี่ครับคุณผู้ชม
ค่ะ อือหือ ค่ะ หุบได้ด้วยอ่ะคุณภาคภูมิ
อ่านะฮะเป็นซุปเปอร์กระทงไฮเทค เอ อี ซี สองพันสิบสอง หนึ่งเดียวในโลกนี่คือชื่อกระทงเขานะ
โอ้โหหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย
อ่านะครับนี่เขาทำด้วย ระบบเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นะฮะเอามาผสมผสานกับกระทงแบบไทยๆนะครับใช้วัสดุพวกอลูมิเนียมนะครับเอามาควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะฮะมีระบบไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ลงไปในน้ำได้ด้วยนะฮะก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ความสามารถของนักศึกษาไทยเพื่อให้นานาชาติได้เห็นเพื่อต้อนรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับที่กำลังจะเปิดกันนะครับท่านที่อยากชมนะครับไปชมได้ในงานลอยกระทงของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวันพรุ่งนี้นะครับมีงานนะครับ
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาไปชมได้นะครับ